มาครับ ค่ายสุรสีห์ พาเฮดจอร์ดมาดู จอร์ดให้ลูกมันยังจอร์ดให้ลูกมันยัง
เนี่ย เนี่ยเห็นลูกมันไหมน่ารักไหม
มันตุ๊กตาโอมเยี่ยวใส่
โอ้ยมันเยี่ยว
มันช่วย
ลูกมันน่ารักไหม
แค่พับคนนุ่งเดียวอ่ะ
โอ้ยมันโคตร
จอร์ดมันเรียกใหญ่เลยจอร์ดมันเรียกแล้ว
แม่ของมันให้อาหารได้มือ แม่จะให้มันได้ยังไง
ต้องให้นี่ไว้ไว้ไว้ข้างบนนี่ไงเออมันให้ได้เนี่ยว่ะวางไว้
ฮะ
ถือกันการไว้นี่โยนโยนเบาๆ เออ
ให้ตัวเล็กมั้งดีกว่า
เออต้องโยนเบาๆตัวเล็กมา
แล้วตัวเล็กมา
เฮ้ยมันแย่งแย่งตัวเล็กข้อ ตัวเล็กวิ่งมาข้อแล้วจอร์ดตัวนี้โอ้ยตัวเล็กเก่งว่ะเฮ้ย
มานี้เร็ว
เฮ้ย กินอะไรกันเนี่ย หืม
เออตัวเล็กมานี่เร็ว เอ้ยมันแยง
เก่าวะ จอร์ด ฮะ
เราจะไป
เต่าอยู่ทางนู้น จอร์ดแล้วจอร์ดจะไปดูอะไรต่อจอร์ด เฮ้ยแล้วตอนนั้นกรงงูอยู่ไหนวะ
ตุ้นเหรอใช่เหรอ
เฮ้ยจอร์ดรู้ด้วยเหรอ ใช่ไหมลูก
มันลาบไปลูก
ทำไมต้นถึงรับล่ะ คืออะไรอะ เม้นระวังยุ่งห้างมันนะ อีเห็นเหรอ นี่บอกว่าอีเห็นค้างลาย
น่ากลัวจอร์ดดูหน้ามันดิ
โอ้ยนี่แหละ
ไปเถอะไป
เนี่ยที่ว่าเมื่อก่อนที่ก็ไว้แทงที่ว่า
อืม
ถ้าโดนสีดำแล้วตายอ่ะ
ไม่กลัวหรอกแม่ครับตรงนั้นมันมีหมาป่าอยู่
เฮ้ยมันรู้ด้วยเหรอ ไกลๆนั่นเหรอ
ข้ามไม่ได้สักทีเขาไม่ให้เข้า อะไรอยู่บนต้นไม้นู่นอะไรอยู่บนต้นไม้
เฮ้ยกระลอกกระลอก
ให้เข้าไม่ให้เข้าอ่ะ
น้ำ
มันเป็นสัตว์ธรรมชาตินะ อ๋อ
มันสะพานมันหักผม
สะพานมันหักลุกน้ำท่วม หมาป่าก็เลยอดมาเลยนะ
ดูมาป่าดิจ๊ะ
หมาป่าก็หิวแย่เลยนะจอดนะไม่มีใครให้เข้าไปให้อะไรกินได้นะ เหรอ จอดก็เลยจอดก็สงสารมันไหม แล้วจะไปทางไหนต่อฉีดิ วันนี้ชวนแม่แจงไปทางไหนอะ ไหน ไปได้เปล่า